Q&A วันนี้อยู่กับโปรอุ๋ยที่ Alpine ที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามี คำตอบ
มี
มาเกี่ยวกับเรื่องพัตต์ถูกไหม
คำถามเกี่ยวกับเรื่องพัตนะคะ ก็หลายคนมีปัญหาบนกรีนนี่แหละว่าสกอร์ส่วนมากมาเสียบนกรีนว่ามี3พัตบ่อยครั้งในรอบหนึ่งก็เลยมีคำถามมาว่าทำยังไงถึงจะฝึกการพัตให้ลดจำนวนของการ3พัต
อือฮึ
ให้ได้มากที่สุด
โอเค ก็ลด3พัตในที่นี้ก็คือไม่พัตเดียว ก็2พัต
2พัต
ถูกไหมทีนี้ถ้าพัตเดียวได้ดีมากระยะพัตเดียวที่ชัวร์ที่สุดของคนควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่ สั้นๆถูกไหม
แน่นอนวงกริปอะค่ะวงกริปนั่นก็คือประมาณฟุตกว่า2ฟุต
อืม อืม
นะแต่ทีนี้ บางทีเราก็ไม่มีวงกริปนะ <laughs> สัก3ฟุตเนี่ยก็น่าจะอยู่ในระยะที
โอเคก็เนี่ย
่เริ่มจะที่ยังพอจะลงได้แต่คือส่วนใหญ่คนที่3พัตเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือพัตแรก เลยเยอะหรือสั้นเยอะเช่นเป็นคันธงขึ้นไปนะคะก็โอกาส3พัตน่าจะเยอะเพราะนั้นอุ๋ยคิดว่าถ้าเราเข้ามาอยู่ในระยะ3ฟุตรอบหลุมแล้วเนี่ย
อือฮึ อืม
3-4 ฟุตรอบหลุมก็น่าจะเป็นระยะที่พอจะ ยังเหลือความมั่นใจอยู่บ้าง
ทั้งนั้นทั้งนี้อย่าลืมนะครับว่าคนนี้คือ LPGA เขาคลุกคลีกับทีมชาติอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองคำว่า3ฟุตในที่นี้คือวงชัวร์ของเขาถ้าวงชัวร์ของคุณคือ2ฟุตนะสมมุติว่า2ฟุตก็หมายความว่าก็มา mark ไว้ว่าสมมุติว่านี่คือวงชัวร์ห่างจากนี้มาฉันไม่มั่นใจแล้วว่าฉันจะลงเพราะฉะนั้นคุณก็มาสร้างวงตัวเองมันจะมาแค่กดดันไอ้พัตต่อไปเท่านั้นเองว่ามันจะต้องมาอยู่ในวงที่เล็กลง
ค่ะ
เท่านั้นเอง
คืออีกอย่างหนึ่งที่พูดให้เห็นภาพได้ก็คือว่าบางทีเราถ้ามองหลุมเนี่ยมันเป็น target ที่ค่อนข้างเล็กมากนะคะยิ่งถ้ามาจากระยะไกลเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเรามาจากระยะไกลเนี่ยเราอาจจะทำ target ของเราเนี่ยให้มันกว้างหน่อยเช่น วง2ฟุตที่พี่เจ ปักทีไว้หรือเป็นวง3ฟุต4ฟุตที่อุ๋ยวางลูกกอล์ฟไว้ก็จะได้ทำให้เราไม่กดดันตัวเองจนเกินไปคือทำเป้าให้มันใหญ่ขึ้นนะคะเพราะว่าพัดระยะไกลเนี่ยจริงๆน้ำหนักสำคัญ
อืม
กว่าลายด้วยซ้ำนะคะบางทีลายเนี่ยเป๊ะเลยแต่ว่ายาวไปคันธงหนึ่งสั้นไปคันธงหนึ่งก็จะมีโอกาสน้อยกว่าลูกพวกนี้ซึ่ง ระยะเป๊ะแต่ว่าอาจจะซ้ายขวานิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวปุ๋ยลอง พัดให้ดูหน่อยก็นี่เอาระยะชัวร์ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันเนี่ย
ว่าลงไหมเหรอ
แหมเรารู้อยู่แล้วว่าลงให้แสดงให้ดู
โอเค
แล้วก็ซ้อม มันมีอันหนึ่งที่เรียกว่า ladder drill คือถอยไปเรื่อยๆครับ ถอยไปทีละฟุตหรือ2ฟุตก็ได้ถูกไหม ไม่จำเป็นต้องทีละเยอะมากๆหรอก
ก็คือยังให้พยายามอยู่ในวงที่พี่เจปักทีไว้
ลงหลุมถือว่าดีไม่ลงหลุมขอให้อยู่ในวงใหญ่ถือว่าดี ยิ่งถ้ามีคนซ้อมด้วยสมมุติคุณพ่อซ้อมกับคุณลูกเป็นโค้ชอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเนี่ยนั่งรอกันในวงแล้วก็กลิ้งกันได้คนนี้ก็มีหน้าที่ถอยไป
คือตอนนี้อุ๋ยก็ไม่ได้มองหลุมนะคะอุ๋ยมองวงมากกว่า
นี่อันนี้ถือว่ายังอยู่ในวงก็ถือว่าผ่าน นะพอผ่านเราก็รวบลูกกลับมาเตรียมต่อพัตต่อได้ เนี่ยครับฝึกอย่างเงี้ยครับง่ายๆครับเนี่ยแล้วก็พัตให้เข้าวงพัตเข้าวงก็ถอยต่อได้ไหนลองพัตตั้งใจพลาดหน่อยสิจะโชว์สถานการณ์พลาดให้ดูหน่อย พลาดสั้นก็ได้อะพลาดสั้น ตั้งใจพลาดหน่อย โอเคทีนี้พอพลาดปุ๊บก็เข้ามา ถูกไหม
กระเถิบเข้ามา
กระเถิบเข้ามาหน่อย จากเดิมที่ระยะไกลกว่านี้ก็ระยะให้มันใกล้กว่าเดิม
แต่ว่าหลักๆเนี่ยค่ะพี่เจเนี่ยถ้าอุ๋ยมองหลุมของอุ๋ยให้เป็นวงทีที่พี่เจปักไว้เนี่ยมัน ไม่กดดันเลยนะคะ
คือขอให้เข้าหลุมนี้หลุมใหญ่ถือว่าใช้ได้
โอ้วันนี้พลาดแล้ว
พลาดเข้ามา2 ฟุตมานะเข้ามา2 ฟุต
<laughs>
แล้วก็ซ้อมอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเห็นว่า เราสามารถจะถอยไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆดีไม่ดีจนสุดกรีนด้วยซ้ำ
รู้สึกจะทางขึ้นเยอะนะ
สวยค่ะ
<laughs> โอเค ไกลขึ้นก็ เผื่อลายเผื่อน้ำหนักให้มากขึ้น
แล้วมันเป็นการฝึกที่ไม่ยากเพราะว่าน้ำหนักพัดนี้ นี่ก็ยังถือว่าโอเค น้ำหนักพัดนี้ก็จะแรงกว่าของเดิมนิดนึง ถูกไหม
ทีนี้ยิ่งพอไกลออกมาเนี่ยวงมันก็อาจจะต้องกว้างขึ้น ด้วยนะถ้าอย่างนี้ก็ยังถือว่ารับได้ใช่ไหมคะ
เนี่ยโอเค รับได้อยู่ในวงใหญ่จริงๆแล้ว เราไล่เธอไปจนจะตกกรีนแล้วเนี่ย โอ้โห จบสวย
โอเค
เยี่ยม สรุปคือถ้าเกิดว่าถอยไปไกลเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วยังสามารถพัดเข้ามาในวงนี้ได้ ก็เดินซ้ำมาแล้วก็ tap in ถูกไหม ลูกนี้ก็ลงแน่ๆ
ค่ะ
โอกาส3พัตก็ไม่มี หรืออย่างน้อยก็น้อยลง
เวลาอยู่ไกลก็ทำ target ของคุณให้กว้างขึ้นไม่กดดันตัวเองจนเกินไป
ใช่อย่าไปมองหลุมนี้ มันกดดันมันติดเดียว
เราไม่จำเป็นต้องคือโจทย์ว่าไม่อยากให้3พัตใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง1พัตเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องลงในช็อตแรก
มีหลุมเท่านี้เลย เบลอเลย โชคดีครับ